Black Friday ค่ะ คนเยอะแยะ ออกมาซื้อของกัน ของลดราคา วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษ นี่ก็ขายอะไรก็ไม่รู้ ขายโทรทัศน์ ใกล้คริสต์มาสแล้วค่ะ ของถูก ฝั่งนี้ก็เป็นขายเสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้ก็คนเยอะ ฝั่งนี้เขาดูอะไรกันอะ เด็กเขามาดูไอ้นี่กันค่ะ รถไฟ ให้เด็กดู เป็นเมืองค่ะ เมืองเล็กๆ รถไฟวิ่งสวนกัน
Ja, det är ju av det. Men alltså det är helt otroligt.
ก็รถไฟน่ารักค่ะ รถไฟสวนกัน ให้เด็กดู ให้เด็กดู
Nej, det var det.
คนเยอะค่ะ คนเยอะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เปรียบเทียบกับบ้านเรานี้ไม่ได้ครึ่งเลยค่ะ แทบจะไม่ได้ครึ่งเลย ฝั่งนี้ก็ลดค่ะ ลด 20-30%
Ja, det är bara att dra på. Men den där är ju jättefin.
กางเกงหิมะค่ะ เกงลุยหิมะ ฝั่งนี้ก็ลด 50% ขาสั้นเกงกีฬา เกงไว้ใส่นอนก็มีค่ะ 50% เหลือ 150 ลดทุกที่เลยค่ะ ลดเยอะมาก ฝั่งนี้ก็ผ้านิ่มๆ แต่พวกนี้เราใส่ไม่ได้เราอ้วน มารับชม ช้อปปิ้งกันนะคะ อยู่ในบ้านก็เหงาค่ะทุกคนออกมาดู คนเดิน ได้ไปแล้วค่ะเมื่อกี้ตัวนึง200กว่า ฝั่งนี้ก็มีค่ะหมวก หน้าหนาว อุ่นนะคะใส่แล้วอุ่นอุ้ยอันนี้น่ารักจ้ะ สีขาวด้วย ขาวก็น่ารักค่ะ หมวกเยอะมาก มีแต่เสื้อกันหนาวค่ะทุกคน แฟชั่นที่นี่ก็มีแต่เสื้อกันหนาว โอ้อันนี้น่าจะอุ่นมากเลยใส่แล้วร้อนเลยนะคะเนี่ย หนามาก หนามากอันนี้ 2,000 กว่านะคะ 3,000 อะ 2,299 3,000
Nu ska de ju tillverka enligt alla önskelistor som barnen.
ถุงมือ ถุงอันนี้เป็นหนังค่ะ แล้วก็ดูราคาก่อนอื่นต้อง600นะคะ600เกือบ700 600 700ค่ะ699 700 700คิดเป็นเงินไทยก็ เท่าไหร่อ่ะ ร้อยหนึ่ง350โอ้แพงเกิน ซื้อไม่ไหวแล้วค่ะ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ